สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราไม่ได้เล่น Mini World มานานแล้วนะทุกคนนะเออวันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาเล่นนะครับเออจริงๆคือรอมันอัปเดตมันมีข่าวว่าจะอัปเดตเพราะใน beta มันอัพแล้วนะแล้วก็มีคนส่งข่าวมาบอกว่าโอ้โหมันเปลี่ยนไปเยอะมากพี่นะเออแต่ที่เรารู้อย่างหนึ่งก็คือหมูแม่งกลายเป็นสีฟ้านี่แหละนะทุกคนนะอ่ะแต่ทีนี้ก็จะรอมันอัปเดตเพราะว่าถ้าเราเผลอไปเล่นก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวมันอัปเดตมา map มันก็จะพังเราต้องเล่นใหม่ไงพี่ก็เลยรอรอแล้วรอเล่ามันก็ไม่ยอมอัปเดตสักทีอ่าเดี๋ยววันนี้ก็เลย อยากเล่นอ่ะเออเลยมาเล่นซะหน่อยทุกคนแต่เราจะไม่ได้เล่นโหมดธรรมดาครับพี่บอกเลยว่าเราจะเล่นโหมด hardcore นะทุกคนนะเออนี่นะครับเวลาเราจะสร้าง map นะทุกคนนะให้ทุกคนคลิกที่รูปเฟืองตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมที่มีรูปเฟืองอยู่นะครับเป็นการ setting นะครับเราก็ติ๊กเป็น hardcore นะครับเราก็ตั้งชื่อไว้นะครับทุกคนครับ นี่ครับ hardcore mode นะครับทุกคนครับ คือโหมดยากนะครับทุกคนครับเออโหมดยากพี่บอกเลยว่าโหมดยากนะทุกคนนะเอาคำว่า hardcore แม่งโดนเซ็นเซอร์เดี๋ยว เออ hard mode อ่า hard mode ตั้งชื่อไว้นะทุกคนนะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเรากด play เลยนะครับเออนี่คือโหมดยากของเกมนี้นะทุกคนนะซึ่งหมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะตายคือตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรักษาชีวิตไว้ให้ได้นะครับทุกคนครับอืมเดี๋ยวนี้เขาก็มีแนะนงแนะนำอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเออนี่ครับมันก็จะบอกนะทุกคนนะเกมจะจบเมื่อเราถูกฆ่านะครับแล้วอะไรเนี่ยเกิด เกิดอยู่ในป่าเลยนะทุกคนครับแล้วก็มาถึงเมดมาละเฮ้ยต้องหนีออกไปจากป่าก่อนเออเห็นเมดแวบๆนะทุกคนนะตีไก่ตีแรงนะครับทุกคนครับก่อนอื่นเราต้องหาไม้ก่อนครับทุกคนครับ จิ๊บก็ให้นะครับทุกคนเออจิ๊บก็ให้ครับ มาแล้วครับตอนนี้ผู้รอดชีวิตของเรากำลังพยายามตัดไม้ทำลายป่าอยู่เออเพื่อจะเอามาใช้ในการประทังชีวิตในเบื้องต้นนะครับทุกคนครับแล้วก็เริ่มจากการคราฟ อ่าไม้กระดานก่อนเลยนะครับทุกคนครับคราฟโต๊ะคราฟก่อนเลยนะครับคราฟอ่าแท่งไม้นะครับเยอะๆนะครับทุกคนครับป้าบป้าบป้าบนะครับทุกคนครับเอาแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะทีนี้เราต้องมองหาหินครับทุกคนครับเราจะขุดดินเลยหรือเราจะมองหาจากด้านล่างครับบางทีมันมีเหมืองหินอยู่นะทุกคนนะ เราก็อาจจะไปหาที่ที่แบบปลอดภัยกว่านี้อยู่หน่อยครับทุกคนครับ เออเกิดมานะครับทุกคนครับเป็นป่าสนนะทุกคนนะติดกับป่าไอ้ที่ป่าอันตรายป่าเสือนะครับทุกคนครับเออป่าดงดิบนะเราก็ต้องหนีออกมาก่อนครับหาที่ที่แบบคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับทุกคนครับ อืม ยังหาไอ้นี่ไม่เจอนะทุกคนนะยังหาไอ้นี่ไม่เจอนะครับ วิ่งเลยครับตอนนี้พยายามวิ่งเลยดาวเป็นสีแดงนะครับทุกคนครับดาวเป็นสีแดงหมูเป็นสีฟ้าเกลียดหมูเป็นสีฟ้าเออเอาจริงพูดตามตรงเลยเกลียดหมูเป็นสีฟ้า อย่างนี้อย่าเอามันไว้ทุกคนอย่าเอามันไว้เออแล้วเวลาโดนตีมันยังเป็นสีแดงเหมือนเดิมอยู่เลยนะเนี่ย อืม นี่ครับวินาทีนี้ตีหมูครับทุกคนครับตีหมูครับเออตีหมูเก็บไอ้นี่ไปทุกคนนะ เก็บเนื้อไปนะครับ ต้องไม่มีการตายเกิดขึ้นนะไม่บอกเลยว่าต้องไม่มีการตายเกิดขึ้นนะครับมาสุดขอบแมปแล้วครับทุกคนครับโอ้โน โอ้โนเจอเหมืองแล้วครับเจอเหมืองแล้วเออขอเล็กๆแค่นี้ก็พอเอาอยู่ครับทุกคนครับ ขุดไปก่อนครับทุกคนครับขุดไปก่อน เราต้องการหินเอามาทำของนะครับเพราะฉะนั้นเราจะขุดขุดขุด เออในเราจะพยายามใช้ชีวิตรอดข้างใต้นี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ ข้างหนึ่งเป็นทะเลนะทุกคนนะข้างหนึ่งเป็นทรายแล้วก็เป็นป่านะครับตรงนี้นี่น่าจะแบบพอเอาชีวิตรอดได้ง่ายอยู่นะครับเออพอจะเอาชีวิตรอดได้ง่ายอยู่ อืมเพราะฉะนั้นเราก็จะวางโต๊ะคราฟไว้ในนี้แล้วกันครับทุกคนครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็คราฟของที่แข็งแรงขึ้นครับขวานนะครับอีเตอร์นะครับทุกคนครับแล้วก็พลั่วนะครับทุกคนครับนี่คือสิ่งที่ต้องมีนะทุกคนนะ นี่ครับจัดเรียงของให้ดีนะครับเพื่อเราจะได้แบบใช้ได้อย่างง่ายดายนะทุกคนนะ ปาบเข้าให้นะครับ ไต่ขึ้นมาได้นะครับไต่ขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับทุกคนครับแต่มันดูแบบอันตรายมากเลยอะแบบว่า monster แม่งกระโดดลงมานี่คือแบบบรรลัยเลยทีเดียวนะทุกคนนะเออ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเคลียร์เคลียร์นิดนึงครับเคลียร์เคลียร์นิดนึงมีทรายเอ่อเกะกะหน้าบ้านก็เคลียร์เคลียร์นิดนึงครับทุกคนครับ อืม อ่า แต่เราอย่าลืมว่ามันหิวตายได้ด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมว่ามันหิวตายได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้อง เรียงลำดับความสำคัญให้ดีนะครับทุกคนครับเรียงลำดับความสำคัญให้ดีขุดก่อนแล้วกันครับทุกคนครับจังหวะแรกนะครับตอนเช้าอยู่นะครับเราไม่ต้องขุดมากครับทุกคนครับเอาเก้าอี้ไปด้วยแล้วครับทุกคนครับอยู่ต่อไม่ไหวครับทุกคนครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องสำรวจพื้นที่ก่อนทุกคนช่วงเช้าครับทุกคนครับ หาที่เหมาะๆอยู่ดีๆครับทุกคนครับที่แบบพอจะประทังชีวิตเอาชีวิตรอดได้นะแถวนี้มีแร่อยู่ครับทุกคนเราสามารถขุดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับจะดีกว่าที่เมื่อกี้ครับแต่ถ้ามีน้ำอยู่ใกล้ๆเราก็จะปลูกข้าวได้นะทุกคนนะนี่ครับพวกนี้นะทุกคนนะเราก็ทุบๆๆเอาเมล็ดข้าวด้วยครับทุกคนครับเผื่อเราจะได้นะครับทุกคนครับ เราต้องหาทางเอาชีวิตรอดให้ได้ด้วยนะครับทุกคนครับหรือไม่ก็หาปลานะครับในน้ำนะครับทุกคนครับ อืมไม่แน่ใจว่าโหมดนี้หมูป่ามันจะตีไกลเหมือนโหมด advance หรือเปล่านะครับทุกคนครับ ถ้าตีไกลนี่พี่บอกเลยนะครับทุกคนครับเออบันเทิงแน่นอนครับทุกคนครับบันเทิงแน่นอนอะไรนะป่าอยู่ตรงนั้นครับนี่เรากำลังวิ่งวนกลับมาที่เดิมครับทุกคนครับเราวิ่งวนกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นพี่จะวิ่งไปทางนี้แล้วกันครับวิ่งไปทางทิศตะวันออกนะครับยาวๆไปนะทุกคนนะ ยาวๆไปครับทุกคนครับ มีไก่อยู่แถวนี้ครับเรายังไม่สู้กับไก่นะครับไม่รู้ว่าไก่มันจะตอบ <laughs> มันจะโต้ตอบเราหรือเปล่านะครับทุกคนครับโอ้โหนี่มันเป็นเกาะเลยอ่ะล้อมรอบด้วยอ๋อท้องทะเลนะทุกคนนะเออล้อมรอบด้วยท้องทะเลเลย แล้วก็ข้างๆดันเป็นทะเลทรายครับทุกคนครับเนี่ยทะเลทรายจริงนะเพราะมันมีไอ้นี่ครับทุกคนครับมีต้นตะบองเพชรนะทุกคนนะอืม ทะเลทรายก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบอยู่อาศัยได้ค่อนข้างสบายนะทุกคนนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรบังครับทุกคนครับหมาเห่าหมาหอดแล้วครับทุกคนครับหมาเห่าหมาหอดแล้วพระอาทิตย์ไปแล้วครับเลยเลยเที่ยงวันแล้วนะเออเลยเที่ยงวันละเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลทรายมีแค่นี้อ่ะนี่มันแบบแบบโคตรเล็กเลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวตันแล้วครับทุกคนครับแบบทางนี้ตันแล้วครับ อืม เราเอายังไงดีครับทุกคนครับในค่ำคืนแรกนะทุกคนนะทุบหญ้าไปก่อนครับทุบหญ้าไปก่อนเก็บสะสมของให้ได้มากที่สุดครับทุกคนครับเก็บสะสมของให้ได้มากที่สุดครับตอนนี้พลังงานเรายังมีอยู่เต็มร้อยอยู่นะครับทุกคนครับพี่จะวิ่งผ่านป่าดงดิบไปให้ได้แล้วกันถ้างั้นทุกคนเอ๊ะมีเหมืองอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับมีเหมืองอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเลือกที่จะอาศัยอยู่ที่เหมืองนี้นะทุกคนนะ ก็จะมีหินเยอะอยู่แต่ไม่มีโคเลยครับทุกคนครับโอ้โหเป็นเหมืองที่แห้งแล้งมาก เฮ้ยเป็นเหมืองที่แห้งแล้งมากแต่มันโหมดยากมันยากจริงๆเออมันยากแบบไม่มีของให้เราด้วยทุกคนนะพี่จะวิ่งผ่านป่าไปให้ได้ก่อนที่มันจะมืดครับทุกคนครับนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือตัดสินใจที่อ่าโหดร้ายนะทุกคนนะมาดูกันนะครับว่านี่เป็นการตัดสินใจที่โหดร้ายหรือถูกต้องกันแน่นะครับทุกคนครับวิ่งมาครับทุกคนครับวิ่งมาเจอแม่น้ำอยู่นะครับเจอแม่น้ำอยู่สำรวจในน้ำหน่อยครับทุกคนครับในน้ำมีอะไรบ้างครับมีโคนะครับทุกคนครับเป็นแม่น้ำที่มีโคนะครับป่าอยู่ทางนู้นนะครับ เราจะเดินลัดน้ำตรงนี้ไปนะครับเดินลัดน้ำตรงนี้ไปไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับอยากรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรนะครับทุกคนครับมีปลาให้เก็บครับทุกคนครับมีปลาเกยตื้นครับทุกคนครับเขาเรียกว่าปลาวาฬเกยตื้นนะทุกคนนะเออมาตายอยู่บนโคนะครับแล้วก็มีหมูสีฟ้าโอ้ยไม่ชินตาเลยพี่บอกเลยว่า จี เอ็ม นะถ้ามาดูนะช่วยเปลี่ยนทีเถอะมันไม่น่าเล่นเอาซะเลยอ่ะหมูสีฟ้าเนี่ยเอ๊ะหรือเราสร้างบ้านอยู่กลางน้ำดีทุกคนเออสร้างบ้านอยู่กลางน้ำมันน่าจะปลอดภัยนะครับทุกคนครับในจังหวะค่ำคืนนี้นะครับทุกคนครับ ค่ำคืนนี้ฉันคิดว่าฝันไปนะทุกคนนะเออไม่เป็นไร ทำไมพระอาทิตย์มันจะตกแล้วนะครับทุกคนครับ เออขึ้นฝั่งมาแล้วครับทุกคนครับมองไปอีกฝั่งหนึ่งครับนอกจากหมูสีฟ้าและต้นสนที่ สุดลูกหูลูกตาเหล่านี้นะครับ แม่ จะเข้าไปใกล้ป่าก็กลัวเจอเสือนะทุกคนนะจะเข้าไปใกล้ป่าก็กลัวเจอเสือพยายามจะเดินอ้อมๆมานะครับทุกคนครับ อืม มีหมูเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็เจอเป็นทะเลทรายกับนกกระจอกเทศครับทุกคนครับ ทะเลทรายกับนกกระจอกเทศครับแล้วก็มีบ้านด้วยครับเอาแล้วครับพี่ยึดบ้านเลยครับทุกคนครับพี่เจอที่อยู่แล้วครับพี่บอกเลยพี่เจอที่อยู่แล้วครับ เรามันอยู่บนกลางทะเลทรายนี่ นี่แหละทุกคนเออกลางทะเลทรายนี่แหละ อืมนี่ครับมีที่ให้ปลูกข้าวนิดหน่อยอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับถือว่าใช้ได้ครับยึดบ้านตรงนี้อยู่เลยครับทุกคนครับ เออนี่ครับมี เอ็น พี ซี อยู่เป็นเพื่อนซะด้วยครับทุกคนครับบ่อน้ำตรงนี้เหมือนจะมีของนะพี่บอกเลยว่า อ่าปกติมันจะมีของครับนั่นไงครับทุกคนครับป๊าบเขาให้ครับได้ทองครับแล้วก็ได้น้ำ อ่าแตงโมมานะครับออกมาครับโอเคครับออกมาได้นะทุกคนนะ สวยงามครับทุกคนครับ อ่ะแล้วก็มีที่ให้อยู่อาศัยแล้วครับทุกคนครับปักไฟไว้ข้างในเลยครับทุกคนครับปักไฟไว้ข้างในเลยเพื่อความสว่างไสวครับทุกคนครับเออทำประหนึ่งเหมือนกับว่ามันคือบ้านของเราครับทุกคนครับมีห้องเก็บของให้เรียบร้อยครับมีโต๊ะคราฟให้เรียบร้อยแล้วก็มีเตาไฟด้วยเตาไฟวางไม่สวยงามเลยครับทุกคนครับวางให้สวยงามหน่อยครับทุกคนครับ อืมเออประหยัดของไม่ได้เยอะนะทุกคนนะบอกเลยประหยัดของไม่ได้เยอะแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับทุกคนครับเออมีความปลอดภัยด้วย มีตู้เก็บของเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราจะคราฟขยายตู้เก็บของให้ใหญ่ขึ้นแล้วกันนะทุกคนนะ ใช้อะไรบ้างเอ่ยนะทุกคนนะใช้อะไรบ้างเอ่ยใช้ไม้นะครับ ขาดอะไรขาดไม้นะครับขาดไม้นะครับ แต่ว่าการอยู่บนทะเลทรายก็คือมันมีข้อเสียก็คือการขาดแคลนไม้ครับทุกคนครับ เออ ไม้หมดแล้วเหรอไม้หมดนะครับไม้ไม่เพียงพอนะครับเราก็ยังไม่มีเตียงนอนด้วยครับทุกคนครับจริงๆเราควรจะลากแกะก่อนเพื่อหาเตียงนอนนะทุกคนนะเอาแล้วครับทุกคนครับ งานหยาบแล้วครับงานหยาบแล้วครับมืดก่อนครับทุกคนครับมืดก่อนที่เราจะได้ทันตั้งตัวนะครับ อืม เราจะขุดเหมืองอยู่ใกล้ๆแล้วกันครับทุกคนครับเราจะขุดเหมืองอยู่ใกล้ๆเออ พยายามว่ายน้ำข้ามมานะครับพยายามว่ายน้ำข้ามมาตอนนี้ไม้นี่คือเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าสำหรับเรามากนะครับทุกคนครับเราต้องรีบตัดไม้ก่อนครับทุกคนครับ มีอ่าลูกโป่งสองอันนะครับทุกคนครับเรากินลูกโป่งแล้วมันจะลอยขึ้นใช่ไหมแงบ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 เออนี่ครับทุกคนครับลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปฉันจะไต่ขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อไปตัดต้นไม้ ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปก่อนที่จะมืดเออลอยขึ้นมาแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอยก็ลอยเกินครับแล้วจะลงยังไงครับทุกคนครับแล้วจะลงยังไง ลงดิเออลงครับทุกคนครับ อืม ตัดก่อนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกเลยครับทุกคนครับ อาจจะมืดแล้วครับตรงนู้นมีเหมืองหินครับทุกคนครับเราไปที่เหมืองหินตรงนู้นแล้วกันครับทุกคนครับ เราจะโดนไข่ระเบิดหรือไม่ครับทุกคนครับเราจะโดนไข่ระเบิดหรือไม่ครับมาลุ้นกันนะครับทุกคนครับไอ้ monster เกิดต่อหน้าต่อตาเลยครับทุกคนครับ ถอยก่อนครับถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าเออ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน monster มันเกิดเยอะด้วยครับประตูนี่เดี๋ยวมันต้องโดนทุบแตกแน่นอนนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบ craft ไม้เยอะๆครับปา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 ครับทุกคนครับเราต้องรีบสร้างหน้าต่างครับทุกคนครับ เราต้องการหน้าต่างครับทุกคนครับ เอ๊ะทำไมพี่สร้างหน้าต่างไม่ได้หรือยังไง เอาวาสเลโยครับทุกคนครับมันเข้ามาใกล้เราแล้วครับทุกคนครับมันเข้าไปใกล้เราแล้วครับ เอาโต๊ะคราฟก่อนแล้วกันครับเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันมาบึ้บบึ้บบึ้บอะไรอยู่ใกล้ๆเราครับทุกคนครับเก็บของหน่อยครับทุกคนครับเดี๋ยวกระเป๋าเต็มครับทุกคนครับเก็บอะไรได้เก็บไปก่อนครับทุกคนครับ เนื้อเอาไว้กินด้วยเนื้อเอาไว้กินครับทุกคนครับเนื้อเอาไว้กิน อืม ตอนนี้ครับทุกคนครับพี่จะพยายาม safety ชีวิตเราด้วยการสร้างหน้าต่างครับทุกคนครับแต่ว่านี่ครับหน้าต่างที่เราต้องใช้มีไม้ต้องใช้ไม้โอ้โหแล้วพี่ craft ได้แต่ต้นไม้แบบนี้ซึ่งเราไม่เคยเจอตายแล้วทุกคนเออสูตร craft เราดันมีไม่เยอะครับเราสร้างหน้าต่างที่ควรสร้างไม่ได้นะทุกคนนะให้ตายเถอะนะทุกคนนะเอ๊ ดูสูตรใหม่ครับทุกคนครับเผื่อบางทีมันมีสูตรที่แบบเอ่อหลงหูหลงตาเราที่แบบพอจะสร้างหน้าต่างได้บ้างครับทุกคนครับ เออพี่ยังปลดล็อกสูตรสร้างหน้าต่างได้ไม่ครบนะทุกคนนะมีอันนี้ครับทุกคนครับอันนี้ ได้นะครับทุกคนครับใช้บอร์ดอะไรก็ได้นะครับแต่ต้องมีกระจกครับส่วนอันนี้อ้าวจริงๆมันไม่ต้องใช้เป็นฟรุตได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาประตูนี้เลยครับง่ายๆครับทุกคนครับ อืมหรือว่าเราจะเผากระจกเพื่อความสวยงามดีครับทุกคนครับเผากระจกเพื่อความสวยงามดีกว่าเพราะว่าเรามีมี อ่า มีทรายอยู่นะครับเรามีทรายอยู่เพราะฉะนั้นเอาทรายใส่ลงไปนะครับทุกคนครับเอาทรายใส่ลงไปนะครับแล้วก็เอาไอ้ของที่เราไม่ใช้พวกนี้ครับทุกคนครับ เอาลงไปนะครับทุกคนครับจึ๊บ จึ๊บแบบนี้นะครับทุกคนครับตัวนี้ขายอะไรเนี่ย เอาขาแมงมุมมาแลกของนะครับทุกคนครับเอาขาแมงมุมมาแลกของ ตอนนี้บอกเลยว่าออกไปนอกบ้านไม่ได้อะ ไออวัสเลโยมันเห็นเราแล้วครับทุกคนครับ แต่เราอยู่ในบ้านครับเรายังปลอดภัยอยู่นะครับเรายังมีความปลอดภัยอยู่ข้างในก็ส่องสว่างดีอยู่ครับทุกคนครับ เออยังส่องสว่างดีอยู่ครับ โอ้โหเหมือนตอนนี้ monster มันมาล้อมบ้านเราอยู่เลยนะทุกคนนะเออพี่จะรอสร้างกระจกก่อนนะครับได้มาสามอันแล้วนะครับเราต้องใช้ทั้งหมดกี่อันเนี่ยเช็คก่อนนะครับทุกคนครับเช็คก่อน อันนี้มาดูสวยงามครับทุกคนครับใช้หกอันนะครับ อ่าเราต้อง craft เป็นกระจกแบบ แบบกระจายกระจายตัวนะทุกคนนะ construction หรือเปล่าอันนี้นะครับใช้สี่อันนะครับ เอาเอาไม้หมดแล้วครับทุกคนครับเอาเอาอะไรเผาได้ อีกครับทุกคนครับเอาอันนี้มาเผาครับตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนมันพยายามจะตีกันละ มันตีใครวะอุ้ย มันพยายามจะบุกเข้ามาครับทุกคนครับโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย เออดีนะที่ตัวนี้มันมายืนขวางไว้ครับทุกคนครับทำให้เรามีความปลอดภัยในระดับหนึ่งครับทุกคนครับ นี่ครับคราฟกระจกได้สิบสองอันครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราจะคราฟหน้าต่างได้ครับเออคราฟมาเลยครับทุกคนครับ สองอันนะครับ มันพยายามจะกระโดดเข้ามานะครับถ้ามันแบบไอตัวนี้ไม่ไปขวางไว้แล้วถ้าเป็นไอตัวหมูป่ามานี่หมูป่ามันจะทุบได้นะทุกคนนะเออแต่โชคดีไอตัวนี้มันมาขวางไว้ก่อนนะครับทำให้เรามีความปลอดภัยนะครับทุกคนครับทำให้เรามีความปลอดภัยนะครับหรือว่าเราจะล่อลวงมันเข้ามาตีดีครับทุกคนครับทุกคนคิดว่าพี่จะคิดถูกไหมครับป้าบป้าบป้าบ อือหือมันตีไม่โดนเราครับทุกคนครับ อีกทีเดียวอีกทีเดียว เออเยี่ยมไปเลยครับทุกคนครับ ใช้ได้ครับทุกคนครับใช้ได้เอาไปเก็บของครับทุกคนครับแล้วก็หนีเข้ามาครับหนีเข้ามาไหมเพื่อน เพื่อนไม่เข้ามาเพื่อนขายอะไรวะเพื่อนขายธนูนะครับทุกคนครับแต่เราไม่มีอะไรเอ้ยอย่าเดินออกไปนะเพื่อน ล็อกไว้ก่อนครับทุกคนครับล็อกไว้ก่อนครับมาแล้วครับตัวที่สองครับเหยื่อตัวที่สองนะครับทุกคนครับเหยื่อตัวที่สองนะครับเปิดเข้ามาป้าบก็ให้ครับทุกคนครับนี่ครับเราหลบมุมอยู่ครับทุกคนครับเราหลบมุมอยู่ครับเออนี่เป็นการออกแบบบ้านที่ดีมากเออพี่บอกเลยก้อนหินกระเด็นไปนู่นแล้วครับพี่ได้ อ่า ผลมาหนึ่งอันครับทุกคนครับเราจะเอาไอ้เชือกนี่แหละมาปั่นเฮ้ยโดดเข้าไปสิเฮ้ยเฮ้ยโดดเข้าไปสิเฮ้ยอือหือกลายเป็นเราจะเข้าบ้านไม่ได้นะครับทุกคนครับ หลบก่อนครับทุกคนครับ อย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยมันยืนมองหน้าเราอยู่มันพยายามจะหาวิธีเข้ามาฆ่าเราให้ได้นะทุกคนนะ ด้านนี้ถ้าเราเอากระจกวางมันจะดีมากนะครับทุกคนครับเรามีกระจกกี่บานครับเดี๋ยวเช็คหน่อยครับทุกคนครับ กระจกเราหมดหรือยังครับเราเอาไปคราฟหน้าต่างนี่คือหมดแล้วนะครับทุกคนครับ อืม เราไม่มีโคด้วยไงเรื่องประเด็นนะครับเดี๋ยวพี่ใจรอมันให้ถึงเช้าไปเลยนะครับทุกคนครับ เอาสิพวกความอยู่รอดนะครับเรากดแผนที่เพื่อดูเวลาได้ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะครับทุกคนครับ ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ขุดทรายข้างหน้าบ้านก่อนครับขุดทรายข้างหน้าบ้านก่อน เพื่อความสวยงามนะครับมันเดินชนต้นตะบองเพชรตายครับพี่เห็นนะครับทุกคนครับเออ ระวังครับทุกคนครับลงมาเก็บคบไฟตรงนี้ก่อนครับเออเดี๋ยวมันจุดไฟตรงนี้นะครับทุกคนครับ อืม กลับเข้ามานะครับ กลับเข้ามานะครับ ปลอดภัยอยู่นะครับปลอดภัยอยู่นะครับ ปลอดภัยอยู่นะครับตัวที่อยู่รอบๆนี่มันเดินหนีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขุดนะครับทุกคนครับ เออเหมือนจะมาครับเหมือนจะมาครับ ล็อกไว้ก่อนครับ หลบครับทุกคนครับจะมาหรือเปล่าครับ จะมาได้ไหม จะมาหรือเปล่า จะมากันไหมจะมาหรือเปล่านะครับหรือจะทุบประตูออกนะครับทุกคนครับแต่ว่าพี่ยังไม่มีจังหวะเลยนะครับ มันอูหูหูอูหูหูหูครับทุกคนครับ ใกล้เช้าแล้วทุกคนพี่ว่าเรามีความปลอดภัยในระดับหนึ่งครับทุกคนครับ เรามีความปลอดภัยในระดับหนึ่งครับเพราะนั้นเราออกมาได้ครับเอ้ยเดี๋ยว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 ออกมาได้จริงหรือเปล่าออกมาได้จริงหรือเปล่ามันกูกันมาแล้วครับทุกคนครับ ปิดก่อนครับทุกคนครับปิดก่อนเปิดล่อก็ได้ครับเปิดล่อก็ได้ครับหลอมมันมาใกล้ๆครับ พอมันมาใกล้ๆครับนี่ครับมันวิ่งมาแล้วครับทุกคนครับมันวิ่งมาแล้วครับ มันจะมาให้เราตีหน้าบ้านนะทุกคนนะนี่ครับปิดล็อกไว้ครับให้มันงงครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราเปิดทุบครับอืมนี่ครับทุกคนครับรับเข้าไปครับคนละหนึ่งแผลเอาเราโดนครับทุกคนครับเราโดนแบบนี้ไม่ปลอดภัยครับทุกคนครับอยู่มุมให้ดีครับเอ้ยเราโดนสองรอบแล้วครับ ตีเข้าไปครับอีกทีเดียวอีกทีเดียวอ้าย ไม่ถึงครับทุกคนครับอืม เรียบร้อยครับทุกคนครับไม่ได้อ่าเชือกเลยนะครับ จริงแล้วเราก็ต้องการเชือกเหมือนกันนะทุกคนนะจริงเราก็ต้องการเชือกเหมือนกันครับแต่เราจะตายไม่ได้นะทุกคนนะหมูป่ามาสองตัวครับ ตูบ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 หมูป่าตีไม่ไกลครับโหมด advance โหมด advance เหมือนจะยากกว่าครับทุกคนครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 เหลือยี่สิบเอ็ดครับทุกคนครับเหลือยี่สิบเอ็ด no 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 เกือบไปแล้วครับทุกคนครับ โอ้ยโอ้ยตัวข้างหลังครับทุกคนครับหนีก่อนครับหนีก่อนโอ้ no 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 โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดีโอ้ no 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 อย่างนี้ไม่สงสัยไม่ดีโอ้ no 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 โอ้ยอ้อมาด้านนี้มาเจอครับทุกคนครับอือหือ เรียบร้อยครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับโต้เอ้ยถ้าเรากด play again นี่คือมันเริ่มใหม่หมดนะทุกคนนะ แม่นี่คือโหมด hardcore นะทุกคนนะพี่สามารถเอาชีวิตรอดไปได้ด้วยแต้มแปดสิบแปดแต้มเขาแล้วดูมันเกิดมาครับทุกคนครับ เออเกิดมากลางป่าเลยคุณนะ